สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านกระเป๋าผ้าสกรีน by SHOPGIFTSTORY นะคะ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งกับแพ็คไปคุยไป EP 4 EP 4 แล้วนะคะ วันนี้เราก็มีกระเป๋ามาให้ดูกันเหมือนเดิมนะคะ จะมีลายอะไรกันบ้าง ลายน่ารักหรือเปล่าไปดูกันเลย ขอเริ่มต้นที่ใบแรกนะคะ เป็นกระเป๋าใบจิ๋วๆก่อนเนาะ กระเป๋าสตางค์เป็นกระเป๋าผ้ายอดฮิตที่ลองมาจากแบบกระเป๋าธรรมดานะคะ กระเป๋าสตางค์ นี่เลย กระเป๋าสตางค์นะคะ ใบเล็กๆน่ารัก ใส่เหรียญได้ใส่บัตรได้ค่ะ การ์ตูนพื้นหลังลูกค้าเลือกเองได้นะคะ ลายร้านฟรีไม่เพิ่มเงิน ลายร้านฟรีนะคะ ไม่เพิ่มเงิน มีรูปให้เลือกหลากหลายรูปหลากหลายลายเลยนะคะ สามารถส่งรูปมาให้สกรีนได้ด้วยนะคะ นี่เลย เรามาดูกันไปทีละใบเลยนะคะ มาพร้อมกับความน่ารักเหมือนเดิมค่ะ จะสั่งแบบเป็นกลุ่มเป็นแก๊งก็ได้นะคะ ราคานี้น่ารักสำหรับคุณแม่ๆนะสำหรับคุณแม่ๆที่กลัวกระเป๋าของคุณลูกหายนะคะ แนะนำเป็นแบบนี้เลย สกรีนชื่อได้ด้วยนะคะ ถ้าหายก็รู้เลยว่าเป็นของใครนะ หรือว่าจะแบบนี้ก็ได้ อยากให้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมสามารถบอกได้นะคะ ออกแบบเองได้เลยค่ะ อยากได้แบบไหน request มาได้เลย สกรีนชื่อได้ทุกภาษานะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาไทย ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น พิมพ์มาได้เลยค่ะ เราจัดให้คุณได้ทุกภาษาเลยนะคะ มีให้เลือกแบบหลากหลายมากเลย สกรีน2ด้านได้ด้วยนะคะ สกรีน2ด้านก็คือมีลายทั้ง2ด้าน ทั้ง2ด้านเนี่ยไม่จำเป็นต้องเหมือนกันก็ได้นะคะ เลือกเองได้ทั้ง2ด้านเลยสำหรับคนที่เลือกลายไม่ถูกเนาะ อยากจะสกรีนการ์ตูนทั้ง2ตัวแต่เลือกไม่ถูกก็แนะนำเป็นแบบนี้เลยค่ะ สกรีน2ด้านไปเลยนะ และถ้าเกิดว่าอยากจะสกรีนรูปตัวเอง แต่ไม่อยากจะสกรีนเป็นรูป อยากจะสั่งวาดได้ไหมได้นะคะมีรับวาดเหมือนด้วย รับวาดเหมือนเนี่ยค่าวาด 44 บาทนะคะ วาด 1 คน ค่าวาด 44 บาทนะคะ ก็จะสวยประมาณนี้เลย สีคมจัดชัดจริงนะคะ มั่นใจในเรื่องนี้เลยว่าสีเนี่ยคมชัดมากจริงๆ ไม่แพ้ที่ไหนแน่นอน ที่นี่ก็คือคมชัดจริงๆค่ะ ใบแรกนะคะ กระเป๋าถือ กระเป๋าสตางค์กระเป๋าดินสอใบเล็กและกระเป๋าดินสอใบใหญ่ ลูกค้าท่านนี้นะคะ สกรีนชื่อด้านนี้นะ ตรงนี้นะเป็นชื่อจริง แล้วตรงนี้เป็นชื่อเล่นนะคะ ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะคะ ลูกค้าเลือกเองได้ทั้งสองด้านเลย ใบนี้เป็นกระเป๋าถือ กระเป๋าถือน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ เอาไว้ใส่โทรศัพท์มือถือกระเป๋าสตางค์ใส่ได้ค่ะ นี่ก็เป็นกระเป๋าดินสอใบใหญ่นะคะ ที่ใส่ของได้เยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การเรียนหรือว่ากระเป๋าสตางค์ก็ใส่ได้หมดเลยนะคะ ส่วนกระเป๋าใบเล็ก กระเป๋าดินสอใบเล็กใบนี้นะคะ ก็ใส่ดินสอได้มากกว่า 20 แท่งเลยนะคะ ใบเล็กจิ๋วแต่แจ๋วค่ะ ใส่ของได้เยอะมากๆ 30 แท่งก็ได้นะคะ ก็คือแบบจะแน่นๆตุงๆไปเลย ใบนี้ก็เป็นกระเป๋าสตางค์นะคะ ที่ลูกค้าเขาจับเซตกันแบบนี้นะ สวยมาก คุณค่าเลย ควรค่าที่คู่ควรเลยค่ะ ต่อกันที่กระเป๋าหูรูดก่อนละกัน กระเป๋าหูรูดนะคะ นี่เป็นแบบนี้ หูรูดแบบนี้เลย สั่งทำชื่อได้ เลือกลายได้นะคะ ลายร้านเลือกฟรีค่ะ ไม่เพิ่มเงินนะ อยากจะสั่งวาดก็สั่งวาดได้เหมือนเดิมนะคะ นี่ส่งมาให้วาดรูปได้ค่ะ ส่งมาให้วาดรูปได้นะคะ มีให้เลือกแบบว่าเยอะมากเลยนะลายอ่ะ มีลายให้เลือกเยอะมากๆนะคะ ลายร้านฟรีค่ะ ไม่ได้เพิ่มเงินนะ ไม่ได้คิดเงินเพิ่มนะคะ ลายร้านอ่ะ นี่เลย แบบนี้คือกระเป๋าดินสอใบใหญ่นะคะ สามารถใส่อุปกรณ์การเรียน ใส่เครื่องสำอางได้เยอะมากๆเลย เพราะว่าเป็นใบใหญ่นะ เป็นใบใหญ่นะคะ ใส่ของได้เยอะจุใจกันไปเลย แล้วเราก็มาต่อกันที่กระเป๋าผ้ายอดฮิตนะคะ ต่อกันที่กระเป๋าผ้ายอดฮิตของร้านเราก็คือ กระเป๋าธรรมดา กระเป๋าธรรมดานะคะ แต่ว่าชื่อธรรมดาเนี่ย แต่ว่าไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าเป็นกระเป๋าที่ยอดฮิตคนนิยมใช้กันมากนะคะ สามารถใส่สมุดหนังสือ A4 ได้ค่ะ ใบนี้นะจะใส่ได้ขนาดไม่เกิน A4 นะคะ ใส่ได้ขนาดไม่เกิน A4 ค่ะ แบบนี้เลย การ์ตูนพื้นหลังลูกค้าเลือกเองได้เหมือนเดิมค่ะ ลายนี้ก็เป็นอีกหนึ่งพื้นหลังยอดฮิตนะคะ เป็นอีกหนึ่งพื้นหลังยอดฮิตที่ลูกค้าสั่งกันเยอะมาก เป็นแบบโทนสีเข้มๆเนาะ ใช้ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะคะ ผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ดีค่ะ ชื่อก็สั่งทำได้เหมือนเดิมนะคะ สวยมาก มีลายนักเรียนนักศึกษาให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะ ถ้าไม่ถูกใจส่งรูปตัวเองมาให้สกรีนได้จ้า ไปกันทีละใบเลยนะ ใบต่อไปก็เป็นรูปนักเรียนลายนักเรียนแล้วก็พื้นหลังยอดฮิตเหมือนเดิมนะคะ ลายน่ารักไหมคะ ลายน่ารักมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดเราไม่มีเนี่ยไม่ได้แล้วนะ ลายน่ารักต้องแบบถูกใจทุกคนแน่นอนค่ะ กระเป๋าผ้าชื่อตัวเองเนาะเก๋ๆค่ะ ราคาเบาๆนะคะ ลูกค้าราคาไม่แพงนะคะ แต่ละแบบเนี่ยจะมีราคาที่ไม่เท่ากันนะ ยังไงรบกวนลูกค้าสอบถามก่อนเนาะ สอบถามราคาก่อนได้นะคะ ไม่ซื้อไม่ว่ากัน กระเป๋าธรรมดาเนี่ยจะมีให้เลือกสีเนื้อผ้า หมวดผ้าขาวนะ จะมีให้เลือกสีเนื้อผ้า ผ้าดิบ ผ้าแคนวาส ผ้าแคนวาสหนา แล้วก็ผ้าแคนวาส ผ้ากันน้ำ ทั้ง4เนื้อผ้าเนี่ยราคาไม่เท่ากันนะคะ ลูกค้า ทั้ง4เนื้อผ้าราคาไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าจะเลือกเนื้อผ้าอะไรนะคะ ลูกค้าก็ต้องเลือกเนื้อผ้าด้วยนะ เลือกเนื้อผ้าเราก็จะแจ้งราคาให้หรือว่าจะดูราคาเองก็ได้นะคะ ราคาเนี่ยก็จะแบบว่าไม่ต่างกันมาก ถ้าให้คุ้มที่สุดถูกคุ้มในตอนนี้เลยก็คือจะเป็นผ้ากันน้ำนะคะ กันน้ำจริงๆนะคะ ลักษณะก็จะเป็นเหมือนแบบว่าใบบัวเนาะแบบกิ้งไปกิ้งมาอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าสนใจก็ทักมาขอดูคลิปวิดีโอได้ค่ะ เดี๋ยวจะส่งให้ดูนะคะ นี่ ใบนี้ก็เหมือนกับว่าสั่งเป็นเซตเหมือนกันนะ สั่งเป็นเซตคู่กันแบบนี้เลย ถูกและคุ้มมากตอนนี้ ลายนี้ก็เป็นลายการ์ตูนยอดฮิตเหมือนกันนะคะ น่ารักที่สุด และส่งรูปมาให้สกรีน ตอนนี้เราก็มีกรอบให้ด้วยนะคะ1กรอบ มีกรอบแบบนี้ ถ้าอยากได้กรอบแบบนี้ก็แจ้งได้เลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้มีแค่กรอบเดียวนะ กรอบน่ารักน่ารักแบบนี้เลย แล้วก็ใส่รูป สกรีนชื่อนะคะ สวย สีชมพูแบบว่าแบ๊วๆมากเลย และนอกจากร้านเรานะคะ จะขายกระเป๋าผ้าแล้วก็ยังขายหมอนด้วยนะคะ ขายหมอนสกรีน เป็นลักษณะแบบวงกลมเนาะ หมอนสกรีนนะคะ ใบเดียวในโลก ลูกค้าเลือกลาย ส่งรูปมาให้สกรีนได้ จะเลือกลายร้านให้สกรีน หรือจะส่งรูปมาให้สกรีนก็ได้นะคะ รูปตรงนี้นะ เลือกได้ รูปเลือกได้นะคะ รูปส่งมาได้เลย ส่วนชื่อตรงนี้สั่งทำได้ทุกชื่อทุกภาษา หมอนสกรีน 350 บาทส่งฟรีเอส ลูกค้าสามารถส่งรูปมาให้สกรีนได้ สั่งทำได้ทุกชื่อทุกภาษา ใบเดียวในโลกแน่นอนค่ะ ลายไม่ซ้ำใครแน่นอน ลูกค้าสั่งเองออกแบบเองได้เลย สกรีนรูปได้ทั้งสองด้านนะคะ รูปทั้งสองด้านเนี่ยไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน สกรีนด้านละรูปได้เลย 350 บาทส่งฟรีเอสถูกและคุ้มมากๆค่ะ ราคารวมส่งนะคะ ราคารวมส่งแล้วนะ ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สีน้ำตาล อันนี้ก็คือด้านหน้านะคะ ตรงไหมเนี่ย โอเค อันนี้เป็นด้านหน้านะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ให้กันได้ทุกเทศกาลเลยไม่ว่าจะวันเกิดวันแต่งงานเพื่อนคลอดลูกคลอดลูกเอง หรือจะเก็บไว้ใช้เอง ซื้อไว้ใช้เองวางไว้ที่โซฟาที่บ้านก็ได้นะคะ เก๋กูดอย่าบอกใคร คุ้มมาก ๆ ค่ะ กับราคานี้ 350 บาทนะคะ ส่งฟรี EMS คุ้มมากที่สุดในโลกค่ะเซอร์ไพรส์แฟนๆ ก็ดีใจนะคะ ยิ้มแก้มปริกันไปเลย ถ้าสนใจนะคะสามารถทักหาเราได้เลย ใครมีคำถามสงสัยอะไรอยากจะถามคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ ตอบทุกคำถาม และวันนี้นะคะเราก็ขอลากันไปก่อนแล้วมาพบกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ มีทั้งช่อง YouTube เพจ IG แล้วก็มี LINE แอดด้วยนะคะ ฝากทุกคนติดตามด้วยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย